ว้าว เปิดคลิปล่าสุดของเป้ยปานวาด เปิดตัวแฟนใหม่ รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้คือใคร กลับมาดูความเคลื่อนไหวของสาวเป้ยปานวาดอีกครั้งนะคะ ความสวยยังไม่แผ่วเป้ยปานวาดคุณแม่สุดแซ่บทำโซเชียลฮือฮา หลังปล่อยคลิปหวานกับหนุ่มหล่อจนคนแห่ถาม เปิดตัวแฟนใหม่ใช่ไหมแม่ ซึ่งบรรยากาศในคลิปก็ชวนให้เข้าใจผิดแต่สุดท้ายเฉลยได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างหมอเมฆนะคะ หมอผิวหนังชื่อดัง ที่มีครอบครัวแล้วงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆยิ้มตามกับมิตรภาพน่ารักค่ะ ถึงแม้จะยังไม่มีหนุ่มคนใหม่แต่ความสวยความแซ่บของแม่เป้ยนั้นยังคงเต็มสิบแบบนี้จะมีคนต่อคิวสมัครเป็นแฟนอีกเพียบแน่นอนค่ะค่ะที่แท้ก็ไม่ใช่แฟนใหม่ที่ไหนนะคะ เขาคือเพื่อนสนิทกันนั่นเอง ทำเอาโซเชียลฮือฮากันไปเลยนะคะ คิดว่าสาวเป้ยนั้นมีแฟนใหม่เสียแล้วนะคะ แต่สาวเป้ยของเราสวยและ perfect ขนาดนี้ คงจะต้องมีหนุ่มๆมาต่อแถวจีบยาวเป็นหางว่าวแน่นอนค่ะ ว่าแต่จะเป็นหนุ่มคนไหนที่สามารถครองใจของสาวเป้ยของเราไปได้นะคะ อย่างไรเราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ และเวลานี้เราไปชมภาพสวยๆของเธอกันก่อนดีกว่าค่ะ